ผมมาทำทำคลิปแกเนี่ยสี่งวด สี่งวดงวดแรกเข้าสองตัว พองวดที่สองเข้าสาม
อืม
สามสามงวดเรียงเลย
อืม
สามตัวสามงวดเรียงเลยครับผม ที่ที่ที่ทำคลิปท่านมา
ค่ะ
ก็เลยไปไปพิสูจน์ก็มี คุณแม่เขา ประมาณสามสี่ท่านนะครับ support ค่าน้ำมันให้ไป อ่าก็ลองพิสูจน์ว่าผีมาดึงขาจริงไหม
อยากรู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะ
อยากเห็น ไม่ได้ลบหลู่ครับไม่ได้ลบหลู่นะแต่ว่าเห็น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 เขาเล่าไงคือว่า อ่าท่านท่านลองท่านท่านบอกว่าท่านนั่งอยู่บนโพนมือเอื้อมมาอย่างเงี้ยพี่มาดึงแกอยู่อยู่ในคลิปมีแกแกว่า
อื ม
อ่าเย็นเลยนะแกว่าอย่างนี้นะ
อืม
แกไปขอเลขอะสามสิบที่มีสถานที่ตรงนี้แหละที่ว่าแม่นที่สุดนะครับแล้วเจอเจอเจอดี
ค่ะ
อืม
อืม
ท่านท่านอยาก อ่า เลี้ยงผลไม้เลี้ยงอะไรประมาณนี้แหละครับผมอืม
เพราะว่าได้โชคแล้วเราก็เลี้ยง
ใช่ใช่
เพิ่นอยากได้หยังแหน่ค่ะเสี่ย
ก็อยากได้น้ำแดงผลไม้แล้วก็ อะไรนะเขาก็เรียกน้ำจันทร์
อื
ครับ
อืม
น้ำจันทร์นี่แหละท่านท่านอยากได้นะครับ
ม
เพราะเพราะว่ามันเป็นภูมิ
ใช่ คือ
ภูมิผีดอนปู่ตา
ดอนปู่ตาห้างวดนะครับท่านจะให้ห้างวด
อืม
เข้าเข้าไปแล้วนี่คือนับหนึ่งใหม่คืองวดแรกจะให้ห้างวดนี่แหละครับ
ค่ะ
เหลืออีกสี่
เหลืออีกสี่อืม มันลุ้นกันแต่ถามว่าเลขหลายหางไหมงวดเมื่อกี้มีไม่หลายหางนะแต่ว่าทูบอ่ะ เขามันดูหลายคนเนาะมันแปดแปดเก้าแต่บางคนก็เห็นเป็นแปดสามเก้าอืม
อืม
เนี่ยมันมีมีแค่นี้
แต่ว่าตัดออกมาก็จะได้แปดเก้าเก้าแปดแต่ว่าใครที่เพิ่นจะให้
ครับ
สามตัวเนาะ
ครับ
อย่างเบิกทรัพย์เห็นแปดแปดเก้า
แปดแปดเก้า
แล้วก็คนที่ไปด้วยก็จะเห็นแปดสามเก้าก็จะเห็นแตกต่างนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ครับผม เห็นบางบางบางคนก็เห็นเห็นเห็นชัด
อืม ค่ะ
นะครับมันมันอยู่ที่ดวงนะพี่เนาะ
ค่ะ
ได้
อืม
ถ่ายรูปมาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่นะ
เข้าเข้าทั้งสามตัวสองตัวเนาะค่ะ
เอ้า นี่นี่อัน
อ๋
อ๋อ
อันอันอันนี้เห็น
ใช่ใช่
อ
เห็นเป็นตัวไหนครับผม
ก็
บางคนก็เห็นเป็นแปดสามเก้า
บางครั้งก็เหมือนแปดสามเก้าแล้วก็แปดแปดเก้านี่แหละอยู่ที่ว่า
เออ เหมือน แปดสามเก้า
ใช่ใช่นี่
เพื่อนจะให้
ครับผม
ใครใครที่จะมี
อยู่ที่ดวงครับ
มีโชคกับท่านเนาะจะได้สามตัว
อืม
แมน
แต่ว่าแปดเก้าเก้าแปดก็ได้กันทุกคนอยู่แล้ว
ครับ เอาที่ทีมงานไปด้วยกันไม่ได้นะ
อืม
<laughs> มีแต่เบิกทรัพย์ได้นะ
เพราะว่าเบิก
ใช่
เออ
เบิกทรัพย์มั่นใจว่าแปดแปดเก้า
คือตอนทำตอนตอนกำลังจะตกลงกันจะข้ามน้ำกันไปเนี่ย
อันนี้เป็นธูปนะคะ
คือแกแกแกนั่งซุดเลยนะ
ตัวเลข
แกว่าแกหนักหัวแกนั่งซุดเลย
อืม เหมือนเพื่อนมาสื่อแล้ว
ใช่ใช่ใช่
อืม
คุณคุณพ่อที่เป็นอ่ารองท่านรองท่านก็บอกว่า เลขเข้าถ้าเกิดใครเจอเหตุการณ์แบบเนี้ยจะเจอสักคนที่เป็น
ค่ะ
ยังไงเข้าอยู่แล้วมันมา
ค่ะ
ท่านก็เลยโอ้จัดเต็มเลยแกว่าอย่างนี้นะ อืม มันจะมีอยู่สองภูมินะครับ สถานที่แห่งนั้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะเข้าเป็นประจำนะครับผม แต่ว่าเสียอย่างเดียวมันเข้าไปไม่ได้วันนั้นเราไม่ได้เตรียม
อืม
อ่าคุยกับเจ้าของที่มันเป็นที่ส่วนบุคคลไงก็เลยไม่ไม่ได้คุย แต่รอบนี้ก็ให้ท่านประสานว่าจะเข้าไปข้างในครับ ทีนี้
ค่ะ
ไปดูที่ว่า ออกมาจริงไหมเราจะลองพิสูจน์ดู อ่าว่า เห็นเอื้อมมือมาจริงไหม
อืม
อ่า แต่รอบก่อน อันนี้ผมขอเท้าความเนาะเท้าความ
จ้ะ
ตรงที่ ทำไมเขาขอแค่สามงวดสี่งวดเขาถึงเลิก
อืม ๆ ทำไมคะ?
เพราะว่า เขาขอลูกสาว
อ
เอือ
ม
ผีมาขอลูกสาว
ขอลูกสาวเป็นการแลกเปลี่ยน เออเขาเขาเขาก็เลยเลิกขอ
อืม ค่ะ
อ่าทีนี้เราเราก็ไปบนใหม่ว่าจะอ่าให้ผลไม้ให้น้ำจันทร์ให้อะไรอย่างนี้ดีกว่า อืม แบบนี้ให้
อ๋อ ค่ะ
ให้ภูมิท่านอย่างนี้ดีกว่า เลี้ยงท่านให้อิ่มอย่างเงี้ยครับ
เอาง่าย
อืม
ๆ คือที่ไปนี่มี สอง ภูมิใช่ไหมคะ?
ที่สองภูมิ
ภูมิหนึ่งขอลูกสาว
ใช่
อีกภูมิหนึ่ง
ดึงดึงดึงลงโพน
อ๋อ
ที่ ที่เราไปนี่คือดึงลงโพน
ค่ะ
ลากขาเลยบ่ครับ
อ่า ดึงดึงเอวนายกนะ
ดึงเอวเลย
โอ
<laughs> เออท่านท่านบอกว่าเย็นเลยท่านว่าอย่างนี้นะดึงลงเลย
้ อืม
อ่าฮะ ห้ามวิ่งนะ
บ่
เข้าทางผมละห้ามวิ่งเพราะผมวิ่งไม่ทัน
ห้ามวิ่ง <laughs> ได้ยินอะไรก็ห้ามวิ่ง
ห้ามวิ่งครับ เว้ยแต่ว่าแต่ว่าวันนั้นอะไปกันเยอะนะมีคนแก่มีอะไรไปด้วยโอได้เปรียบ
อืม <chuckles> เหมือนว่าเป็นไทบ้านนำบ่ค่ะ แบบไทบ้านนั้นเพิ่นไปเอา
เออส่วนมากเป็น เป็นเป็นเป็นอะไรนะเป็นคนที่เขาได้โชค ตรงนั้นเขารู้ไง
อืม
คือคือคือเขาได้โชคคนละหลายแสนนะเขารู้ว่าจะทำพิธีขอปุ๊บเขารีบไปเลย
อื
รถจอดเต็มอยู่ถอยหลังเป็นกิโล
ม ป๊าด
อืมมันเป็นทางตันไง
จ้ะ
อืม เอาให้ดูตัวอย่างก่อน
แอดมินก็ไปเอาตั้งไกล
นี่นี่นี่
สถิติ
เนาะ
ที่ผ่านมานะครับเนาะ
เอฟ ซี บางท่านก็ว่าไม่เห็นนะครับผมไม่เห็นมันอยู่ที่ดวงท่านแล้วนะ
อืม
ค่ะ
ครับเนาะ
ดูเลขธูปแล้วก็เหมือนกับดวงใครดีนะคะ ได้นะ
ใช่ นี่นะครับอันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ
อื
อืม
ม
สามตัวแปดแปดเก้าแต่ถ้าเราสลับสามประตูเนาะได้ได้สามที่นั่ง
โอ้ย สามที่นั่ง
สามที่นั่งก็แปดเก้าแปดเอ้ยแปด เออแปดเก้าแปดแล้วก็
ครับ
แปดแปดเก้าเก้าแปดแปดแค่นี้เอง
ใช่
ค่ะ
แล้วก็เจ็ดแปดหนึ่งนั้นแล้วก็ถ้าตัดสองตัวก็ได้เจ็ดแปดแปดเจ็ด
เนี่ยมันมันอันนี้ภูมิแรกอันนี้ภูมิที่สองจะได้อยู่แค่นี้เองครับ
แต่ที่จริงตัวเลขจะมีอยู่แค่นี้แต่อันนี้เราก็กันไว้ให้ใช่ไหม
ใช่ ใช่มันกลับหัว
ค่ะ
แล้วก็เขาเห็นเป็นแปดเป็นสามอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูเยอะไปเลยทีนี้
เพราะว่าไปหลายคน
ภูมิภูมิดึงเอว
ภูมิดึงเอวครับ
แปดแปดเก้า
อันนี้ใช่อันนี้ออกมาจากต้นมะขามใหญ่
อ๋อ
อืม
ครับ เดี๋ยวรอบหน้าท่านไม่รู้จะพาไปตรงไหนอีกไม่รู้
ต้นมะขาม ค่ะ
เราก็ต้องพิมพ์รอไว้เนาะ
พิมพ์รอไว้นะครับ
รอนะคะ
แต่ว่าโอปอจะไปตามให้อยู่ใช่ไหม
ไปตามให้ครับไปตามให้
ค่ะ
อืม
ครับ
ไปตามให้
ตามให้
จ้ะ
พิมพ์รอพิมพ์รอนะคะ
พิมพ์รอครับพิมพ์รอไว้นะครับ
พิมพ์รอไว้แต่ว่างวดนี้วันที่สิบสาม
น่าจะสิบสามนะเพราะว่า ท่านคงไม่น่าปล่อยก่อนนะผมว่ากลัวกลัวอั้นนะนะ
จ้ะ
เนาะน่าจะสิบสามนะ
อื
ครับ
ม
อืม ใช่
คือตอน คืองวดนี้จะรอให้แอดทางแอดมินนี่ไปเลี้ยงนำแม่นบ่ค่ะเพราะว่าได้โชค
ครับเพราะว่าทางแอดมินจะไปเลี้ยงครับผมเพราะว่าได้บนไว้ว่าจะเอาผลไม้เอาอะไรไปไปเลี้ยงท่านนะครับ
จ้ะ
เพราะว่า ได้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 คุยไว้แล้วเนาะก็เลยเออ เดี๋ยวติดต่อท่านรองว่าท่านรองบอกว่า
อืม
เดี๋ยวค่อยประสานกันอีกทีหนึ่งว่าวันไหนกันแน่ นะครับ
ค่ะ
ห้างวด
หางวด เดี๋ยวนี้ได้จักงวดแล้ว
ขอเป็นงวดแรกเอาเป็นงวดแรกเลยหก
เอา
สองสองใช่ไหม
สามตัวสองงวด
อ่ะ
สองงวดแล้วตอนนี้
เหลืออีกสาม
เหลืออีกสามจัดหนักๆเลยงวดจะมา
ครับ เอาหนักๆท่าน
ขอห้างวดนะ
เสีย เสียดายเนาะบอกว่างวดงวดที่แล้วผมก็ไม่รู้นะว่าแกพูดเล่นพูดจริงนะ
ค่ะ
อัดหนักๆอัดหนักๆคุณน้อยอย่างงี้นะ
โอ้
โอ้ยอัดอะไรเนาะหนักๆอยู่ด้วยอัดตัวไหนนะ
จ้ะ
มันมันมันหลายหางไงเราก็ไม่รู้ไปอัดตัวไหนเนาะก็เลยซื้อทุกตัวเลยแหละครับผมก็เลยโอ้ย
จ้ะ
ท่านไม่เน้นเนาะถ้าท่านเน้นให้สักหนึ่งตัวนี่โอเคเนาะ
สามที่นั่งถ้าได้ ใช่ไม้รอบนี้แหละผมจะเน้นแค่หางเดียวสามตัวเม็ดเดียวหางเดียวเลยพี่
ค่ะจะได้อัดหนัก
อืมนอกจากจะเป็นหกอีกนะหกก็ขออนุญาตกลับเป็นเก้านะ
ๆจ้ะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ได้ได้
ครับ
เออ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไม่มีหกโอเคหนึ่งที่นั่งเท่านั้น <laughs> เออแต่แต่มันแต่มันไม่น่าจะเชื่อนะพี่ว่า จุดธูปอะไรมันจะแม่นขนาดนั้นนะนะสามงวดสี่งวดติดนะ
จ้ะ
สามตัวสามงวดซ้อนเลขธูปนะตอนแรกผมก็เข้าใจว่าไปนั่งทำพิธีไปถากมาแล้วก็เห็นตัวเลข
อืม
อ่าไปทรงเอาเอาที่ไหนได้ จุดธูปเอาดีไหม คือง่ายแท้ว่าอย่างเงี้ย
แต่ว่าแม่นนะเออ แม่นโพด
เรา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 ผ่านจุดนี้เราเราไปมาหลายที่เนาะเราก็คิดว่าเฮ้ยมันคืออะไร
จ้ะ อืม
มาตั้งไกลเนี่ยมาจุดธูปเองเหรอมา
ใจหนึ่งใจสองอยู่
เออก็เลยไม่กล้าซื้อปรากฏว่าโอ้โหแม่นสมคำล่ำลือครับผม
อืม
เข้าจริงๆก่อนทำพิธีท่านจะเอาธูปไปทำพิธีอะไรไม่รู้อันนี้เราเราก็ไม่เห็นเนาะ
เป็นพิธีของท่านเนาะ
ใช่
ค่ะ
เอาพิมพ์รอไว้นะครับผมพิมพ์รอไว้
ครับพิมพ์รอไว้
ค่ะ ยังไง
ครับผม
นะครับ
ก็ขอขอบคุณเสี่ย
เอฟซี
ครับครับผม
โอปอมากๆนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่
สวัสดีค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ะ
ะ
ับ